หนูได้ฉีดไหมอาฉีดนะ
สวัสดีค่ะ นี่เรากำลังจะไปไหนกัน
ไปที่ยานจ้า
ไปฉีดวัคซีนให้น้องณัชชา น้องณัชชากี่เดือนแล้ว
มาที่เราเลย
<laughs> มีมีคนกระซิบบอกด้วยเก้าเดือน ณัชชารับอยู่นะณัชชารักรับอยู่ผักผักเอาแรงก่อน
ไปรองในคลินิก
ไปรองที่คลินิก นุดาต้องบอกน้องณัชชาว่าสู้ๆใช่ไหมจ๊ะ
เป็น
จ้ะ
เป็น
เห็นหน้าว่าน้องณัชชาร้องไหม
ไม่
ไม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำมันตุ้งตุ้งนะตุ้งจริงเลยเนาะ
เออ ได้จ้ะ
ไม่ร้อง
จ้ะ ตอนนี้เราถึงไหนแล้วจ๊ะ
ปลาหมอแหละ
เรากำลังจะถึงที่ปลาหมอแล้วเรากำลังหาที่จอดรถกันนะจ๊ะ โอเคนี่เรากำลังจะเดินไปที่ปลาหมอกันนะคะ เดินไปที่คลินิกปลาหมอนะจ๊ะ
ตอนนี้เรามาถึงหน้าคลินิกแล้วอันดับแรกเราต้องทำอะไรก่อนคะ
บัดชุ่มชุบ
ครับชั่งน้ำหนักวัดความสูงก่อนเดี๋ยวแม่พาน้องไปชั่งน้ำหนักแล้วข้างในคนเต็มเลยเราต้องนั่งรอข้างนอกเนาะ โอเค แต่หนูดาเนาะ ให้เปิดป้ายอะไรหนูดาอีกที เดี๋ยวเรารอน้องอยู่ตรงนี้นะคะ โอเค อะไรพี่ เดี๋ยวรอน้องกับแม่อยู่ตรงนี้เนาะแต่เดี๋ยวถ้าป้าหมอเรียกขึ้นคิวเราแต่เดี๋ยวเราคอยไปให้กำลังใจน้องนะ โอ้น้องณัชชา เอาไปนั่งข้างในโอเคโอเคไปไปไปนั่งข้างในไปกัน เข้ามาครับป้าหมอกันสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะป้าหมอก่อน สวัสดีค่ะ
มามาเลย จ้า นี่ขึ้นคิวนะจ๊ะคนเดียวนะ เก้าเดือนน้องณัชชา พี่พี่ฉีดไหมพี่พี่ฉีดไหมคะ ไม่ฉีดนะโอเค ต้องให้รางวัลพี่พี่ไหมเนี่ยพี่พี่ต้องเอาของเอารางวัลไหม
เพียวรางวัลไหมจ๊ะ
ค่ะ อันนี้เอาเลือกกันให้น้องเลือกก่อนน้องเอาตัวไหน อันนั้นอันนี้อันนี้
ขอบคุณค่ะยัง
น้องน้องให้ให้ให้น้องเล่นด้วยนะเดี๋ยวของน้องฉีดยาก่อนนะ แปะให้น้องด้วยได้ไหมแปะให้น้องด้วยได้ไหมคะ
หนูดาบึน
วันนี้เก้าเดือน ที่สี่
ครับ
พี่พี่ไปติดสติ๊กเกอร์กันก่อน
เปลี่ยนหน้าไหนไหนสติ๊กเกอร์ได้
เอาสติ๊กเกอร์เป็นประจำไม่ได้ดูไปได้กันมาก
ได้ดูไปเลยไหนไหนเอามาดูใกล้
เป็นนางเงือกเป็นนางเงือกเป็นนางเงือก
ๆหนูดามานี่ลูก หนูดาไม่เดินตามป้าหมอ
จ้า
ไปดูมาได้ก่อน
เล่เป็นตะตรงเล่
เป็นสัตว์ทองกันเลยถึงของหนูดาของหนูดาเป็นอะไรลูก
นกปู
อ๋อของเราเป็นนกเป็นนกมีนกต่างๆมีหลายชนิดเลย
ใช่ไหมลูกไหนเอามาดูก่อนลูกหนูดาไม่เดินมั่วลูก
ได้บอกว่าให้บอกดู
นี่นี่ของหนูดาเป็นรูปนกโอ้ในของเปลี่ยนนะ เปลี่ยนนะโอ้เป็นนางเงือกเป็นตายของเลย จ้ะโอเค เดี๋ยวรอปลาหมอกันก่อนเนาะ รอปลาหมอฉีดยาน้องนะจ๊ะ หนูดาฉีดไหม
อะไรใช่ไหม ใช่ก็อยากตัว
ไม่ฉีดเลยจ้ะวันนี้วันนี้น้องณัชชาฉีดกันวันนี้หนูดาไม่ต้องฉีดวันนี้ณัชชาฉีด ณัชชาจะลองไหมเนาะ
เดี๋ยวจะคุณสติกเกอร์อยู่
ณัชชาหนูดาณัชชาส้นไหมลูก ณัชชาส้นไหม ไม่ส้นดื้อไหมเพียนหน้าณัชชา ทำไมได้กัน ฮะ นี่เตียงไว้ฉีดยา ไว้ฉีดยาเตียง นี่เสียงดังชัวเลย
ถึงจริงกันหน้าตาเหมือนนะแต่ส่งพกเลยนะ
<laughs> ครับ
ก็เลยแล่เหมือนตังแต่คนนี้ตาโตมา สองคนนี้ตาเนี่ยจีนจีนนะ แต่หมวยหมวยนะ นี่เจอนะคะ อันนี้อันน่าเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
ณัชชา
ณัชชาณัชชา
มาจับมือ
อาจจะมือน้องกัน ดีจังคนนี้
ดูดาอีโร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้น้องนะคะ
เดี๋ยวน้องละชาชี
โอเคณัชชาจ้าเต้นละเต้นละเต้นละ
เจอเลยนะดูดาดู
โอเค
โอเค
นุดา
เออเจอ
แล้ว อ่า
โอเคเสร็จแล้วลูก
เอาคิวทัดไป มานานเก้าอี้แล้วนานชิดแล้ว
ใครใครฉีดต่อลูก
ใครชิดต่อนะ เอาน้องเอาเอาผีผีมานานชิดไหมนุดาชิดไหมอาชิดนะ เอาผีผีผีชิดนะ ไม่เหรอ ไม่ยังไม่รู้จัง อ่าน้ำตาน้ำตาน้ำตาใช่น้ำตาเสียงดีแต่ว่า แต่โทนนี้แต่ดูไม่ใช่ว่าอันนี้มา ในโชว์ได้จับค่ะพี่
เรียบร้อยแล้วขอบคุณค่ะป้าหมอ
ไปเลยนะไปดีที่รอดได้เดี๋ยวนะไปดีที่รอด
ไปไปไปค่ะสวัสดีค่ะป้าหมอยังลูก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะช่วยช่วยไป
ไม่เล่นเลยวันนี้
บาย
โอเคค่ะ
โอเควันนี้เราได้สติกเกอร์มากี่อันนะ ทั้งหมด
สอง
สองอันนะเรียนจะเราได้ได้มาหนึ่งอันเบียร์นะได้หนึ่งอันเดี๋ยวต้องแบ่งปันกันเล่นนะลุงนะ วันนี้เสร็จสิ้นภารกิจดูนะไอ้ณัชชาฉีดวัคซีน เมียกันเลย
เล่นติดต่อมา
เอาแบ่งปันมั้ง
แบ่งปันมั่งโอเค เสร็จสิ้นภารกิจณัชชาฉีดวัคซีนเสร็จแล้วเรากลับบ้านกันเนาะฟะ เกิดจ้า บอกเพื่อนเพื่อนก่อนอย่าลืมโอ้ย
อย่าลืมกดติดตามน้องอันนาด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจะจงลูกจ้าในหนังจ้ะ
เจ้าไหนนั่งค่ะโอเคบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
เอ๊ะ เอ๊ะ จ้า ที่สุด
บ๊ายบายดูดาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย